สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพรานผึ้งหลวง มี FC บอกตำแหน่งมานะครับผม มาสองคนกับพรานโทนเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> คู่หูดูโอแล้วครับผม เนี่ยครับ โอ้ย หลังใหญ่มากเลยครับสัก2 คืบกว่านะครับ หลังนี้ แล้วก็ต้องตอกถอยกี่ลูกนะครับผมเดี๋ยวผมนับแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูกถึงรังเลยครับผม เนี่ยครับ
20 ลูกที่ถึงหลัง
<laughs> เกาะต้นมะม่วงนะครับผม
อย่าถอยมานะ
เนี่ยครับ
อย่าถอยมานะ
ผึ้งบินถากหัวไปเลยครับผมบินกลับรังครับ
อย่าถอยมานะ
อ๋อ พรานโทนกำลังจับ ภาพอยู่นะครับผม
วิ่งมาขันเลย
<laughs> แต่ว่าเหมือนที่ว่า FC บอกมาเหมือนไม่ใช่รังนี้นะครับตำแหน่ง
คนละลังคนละลังแน่นอน
พ รานโทนบอกคนละรังนะครับผมพอดีพรานโทน
แต่ลังโน้นไปดูแล้วมันอ่อน
เขาเดินหามาเจอรังนี้นะครับผมเนี่ยครับ ต้องดูเมื่อกี้ดูย้อนแสงมืดนะครับผมนี่ต้องดู นี่ครับ เห็นไหมครับ บินถากหัวอีกแล้ว ต้องถอยก่อนนะครับผม เพิ่งได้กินนะครับ
ไปขึ้นเลย
ครับเดี๋ยวไปเจอกันบนรังเลยนะครับผม ใช้เวลาไม่นานครับรังนี้
เอาภาคเอานะ
ครับผม เนี่ยครับ <laughs> ผึ้งไม่สูงนะครับผมประมาณ2 เมตรกว่านะครับเดี๋ยวต้องจุดครบเลยนะครับเพราะว่ามันถึง อยู่ต่ำนะครับผึ้ง เมื่อกี้มันได้กินเหงื่อนะครับผม เลยชะล่าใจไม่ได้นะครับต้องใส่ขวัญก่อนเลยครับ
เอามีดถากเลยเนี่ยกิ่งเอาออกเกะกะนั่นน่ะ
โอ้โห โอ้อ่อนครับผมแต่ว่าจะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับ
นี่ครับตัวเต็มครับ นั่นแหละ
เนี่ยครับผม เอา เห็นไหมครับ หลังขาวๆสวยๆแล้วครับผม <laughs> ถึงก็ต้องก้มถ่ายเลยครับต่ำมาก <laughs> ครับ เดี๋ยวหาที่จับ มุมกล้องให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆกันนะครับผม
ตอนแรกมันถึงแล้วนะครับเพื่อน มาสูงนิดหน่อยนะ เอ็ดยิ้มน้อย
จะเอ
<laughs> ดูนะครับ ปาดยกหลังเลย
แยกให้ดูน่ารักหน่อย
จะแยกอีกนั่น
เกสรนะครับผม เกสรนะครับ ขอวางไว้ก่อนครับ โอ้โหสวยจัด
อ่อนก็ได้
นี่ครับ
สวยนะครับตัวอ่อน เอาข้างนู้นลงเอาข้างนู้นลงอย่าเอาข้างแบนลง เอาข้างแข้งลง
ต้องโยนไหมครับเนี่ย
นะ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวหย่อนให้ผ่านโทนก่อนเลยนะครับ
ปล่อย ปล่อย
ต่อไปก็น้ำหวานนะครับผม
หมดแล้วนะครับ น้ำหวานนะครับ หนึ่งกำมือครับ หนูน้อยน่ารักครับปานเอส
<laughs> จิตลิศครับ
<laughs> หนูน้อยน่ารักเกิน ครับ ได้หลังเสียหลังครับ ครับปัดก่อนให้เรียบน้อยเพื่อมาเกาะไม้
เรียบร้อยแล้วครับผม
ทำหวานใส่ถุงปุ๋ยไปเลย ไม่รับเต็มไม้เต็มมือแล้ว <laughs>
<laughs>
ไปกันเลยครับเดี๋ยวผมขอออกจากตรงนี้ก่อน วนเยอะเหลือเกิน โอ้โห
เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม ครับผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไปตามดูอีกรังนะครับผมว่ารังนี้ไม่ใช่ตำแหน่งที่ FC บอกมานะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูอีกที่หนึ่งนะครับผมแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ครับไปต่อกันเลยครับผม ครับผม หลังจากที่ต่อจากหลังเมื่อกี้เลยนะครับ ตอนที่เราก็ได้เดินค้นหากระพานโทนก็ได้เจอแล้วนะครับผมนี่ครับ ตำแหน่งอยู่นี่นะครับผม ต้นนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ไม่รู้เป็นต้นอะไรนะครับเนี่ย นี่ครับ คล้ายต้นมะม่วงแต่ไม่ใช่นะครับเนี่ยเห็นผึ้งไหมครับ ผึ้งบินเข้ารังครับผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูตัวนะครับ บางทีเดินค้นหาผึ้งเราไม่ต้องไปดูเดินทิ่มเลยก็ได้นะครับเราดูจากตัวที่ว่าเข้าออกหลังนะครับผม นี่ครับดูช่องอากาศครับ เดี๋ยว เรายืนดูท้องฟ้านะครับ ผึ้งจะลงรังจะเป็นทางเลยนะเห็นไหมครับแวบๆเห็นไหมครับ มีทั้งออกมีทั้งเข้าเลยนะครับ นี่ครับเนี่ยช่องอากาศนี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะแวบไปแวบมาครับมันมองแทบไม่ทันแต่แล้วถ้ามองเรามองอากาศเราจะเห็นเหมือน มันจะเร็วมากครับแวบ นี่ครับ เนี่ย ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นเปล่าครับ เนี่ย ผึ้งกำลังบินออกรังครับมันอาจจะย้อนแสงอาจจะเห็นไม่ชัด นี่คือจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยครับเห็นไหมครับ ผึ้งลงรังนะครับผม นี่ครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ มีทั้งเข้ามีทั้งออกนะครับผม นะครับผมก็อาศัยแบบนี้นะครับผมตามตัว แล้วก็ดูช่องอากาศแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับผมการดูตัวผึ้งนะครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับผึ้งจะลงรวมรังนะครับผม ไปหากินกันคนละทิศคนละทางแต่ว่ามันก็จะลงเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูรังนะครับ แต่อ่อนนะครับผม รังที่ FC ได้บอกไว้มันอ่อนนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ หลังเกือบเท่ากับเมื่อกี้นะครับอาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับยังเป็นตะข่ายอยู่เลยนะครับ ยังอ่อนมากเลยนะครับผม ต้องปล่อยไว้ก่อนครับ หลังนี้น่าจะประมาณสัก10อีก10 วันค่อยว่ากันครับ10 วันหรือว่าอีก2 อาทิตย์ยังได้นะครับผมหลังนี้ ครับ โหผมมาใกล้เกินไปแล้วนะครับเนี่ย ครับผม หลังนี้เดี๋ยวต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับผม ครับขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกครั้งด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ